สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับสื่อการสอนคณิตศาสตร์ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้1/2เป็นเกณฑ์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาสาธิตวิธีการใช้สื่อการสอนตัวนี้นะคะ เราไปรู้จักกับความหมายของเศษส่วนกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเศษส่วนกันก่อนเลยนะคะ เศษส่วนคืออะไร เพื่อนๆน้องๆอาจจะยังไม่รู้จักใช่ไหมนะคะว่าเศษส่วนคืออะไร ดังนั้นเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เศษส่วนก็คือการแบ่งของ1ชิ้นหรือ1กลุ่มออกเป็นจำนวนเท่าๆกัน แล้วนำมาเพียงบางส่วนหรือทั้งหมดค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแสดงเศษส่วนจะประกอบไปด้วยตัวเศษและตัวส่วนจะมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนค่ะ ตัวเศษก็คือของที่เราสนใจ เลือกมานะคะ ซึ่งอาจจะสนใจหยิบมาแค่บางส่วนหรือทั้งหมดก็ได้นะคะ ส่วนตัวส่วนก็คือของทั้งหมดค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ พิซซ่าถาดแรก แบ่งออกได้เป็นกี่ส่วนเอ่ย เรามานับไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 พิซซ่าถาดแรกแบ่งออกได้เป็น6ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ตัวส่วนเท่ากับ 6 ค่ะ ต่อมาเราสนใจหยิบมาแค่ 1 ชิ้น 2 ชิ้น เราจะได้ตัวเศษเท่าไหร่คะ เราจะได้ตัวเศษเท่ากับ 2 ดังนั้นเราจะได้เศษส่วนเท่ากับเศษ2ส่วน6ค่ะ เรามาดูพิซซ่ารูปที่2กันค่ะ รูปที่2 แบ่งพิซซ่าออกเป็นกี่ส่วนเอ่ย เรามานับไปพร้อมๆกันค่ะ 1 ส่วน 2 ส่วน ดังนั้นตัวส่วนของเราเท่าไหร่คะ ตัวส่วนของเราก็คือ 2 ทีนี้เราสนใจหยิบมา 1 ส่วนใช่ไหมคะ เราจะได้ตัวเศษเท่าไหร่คะ เราจะได้ตัวเศษเท่ากับ 1 ดังนั้นเราจะได้เศษส่วนเท่ากับเศษ1ส่วน2ค่ะ หรือสมมติว่าถ้าเราหยิบเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่ง เราจะได้เศษส่วนเท่าไหร่คะ เราจะได้เศษส่วนเท่ากับ2ส่วน2หรือเท่ากับ1นั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวงกลมวงแรกนะคะ วงกลมวงแรกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเอ่ย เรามานับไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 วงกลมวงแรกแบ่งออกเป็น 8 ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นตัวส่วนของเราจะได้เท่ากับ 8 ค่ะ ทีนี้เขาสนใจเท่าไหร่คะ ตรงสีฟ้าคือตรงส่วนที่เขาสนใจค่ะ เรามานับไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 เขาสนใจเท่าไหร่คะ เขาสนใจ 6 ส่วนใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวเศษของเราจะได้เท่ากับ 6 ค่ะ ดังนั้นเราจะได้เศษส่วนออกมาเท่ากับเศษ 6 ส่วน 8 ค่ะ ต่อมามาดูวงกลมวงที่ 2 กันค่ะ วงกลมวงที่ 2 แบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ เรามานับไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 วงกลมวงนี้แบ่งออกเป็น 4 ส่วนค่ะ ก็จะได้ตัวส่วนเท่ากับ 4 นะคะ แล้วทีนี้เขาสนใจเท่าไหร่คะ สังเกตว่าวงกลมวงนี้เขาสนใจทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นทั้งหมดก็คือ 4 เราจะได้เศษส่วนของวงกลมนี้เท่ากับเศษ 4 ส่วน 4 ค่ะ แต่ถ้าเราลองสมมตินะคะ ถ้าเราเลือกหยิบมาแค่ 1 ส่วน เราจะได้เศษส่วนเท่าไหร่คะ เราจะได้เศษส่วนเท่ากับเศษ 1 ส่วน 4 ใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเราสนใจหยิบมาแค่ 1 ส่วน แต่ถ้าเราหยิบเพิ่มอีกส่วน เราจะได้เศษส่วนเท่าไหร่คะ เราจะได้เท่ากับเศษ 2 ส่วน 4 ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราสนใจหยิบมา 2 ซึ่งทั้งหมดมันมี 4 ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะได้เศษ 2 ส่วน 4 นะคะ มาถึงจุดนี้แล้ว เพื่อนๆน้องๆก็พอจะเข้าใจในเรื่องของเศษส่วนบ้างแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูการสาธิตวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้1ส่วน2เป็นเกณฑ์นะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักความหมายของเศษส่วนกันอย่างคร่าวๆแล้วนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการใช้สื่อการสอนตัวนี้กันนะคะ ซึ่งสื่อการสอนตัวนี้นะคะก็คือกระดานเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองค่ะ โดยเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้1ส่วน2เป็นเกณฑ์นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือช่องใส่ตัวเศษนะคะ ตัวนี้ก็คือช่องใส่ตัวส่วนค่ะ โดยจะมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ แก้ว2ใบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือแก้วสำหรับสุ่มหยิบตัวเศษค่ะ อีกใบก็คือแก้วสำหรับสุ่มหยิบตัวส่วนนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ช่วยในการแบ่งเศษส่วนของเรานะคะ ตัวนี้ต่อมาค่ะ ก็คือตัวที่บอกว่าเศษส่วนนี้มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ1ส่วน2นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาสาธิตวิธีการใช้กันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะสุ่มหยิบตัวเศษก่อนเลยนะคะ เราสุ่มหยิบได้หมายเลข3นะคะ แล้วก็มาใส่ในช่องของตัวเศษค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะสุ่มหยิบตัวส่วนกันนะคะ ตัวส่วนเราสุ่มหยิบได้หมายเลข4นะคะ เราก็มาใส่ในช่องของตัวส่วนกันเลยค่ะ เรานะคะก็จะหาบาร์ที่แบ่งออกเป็น4ส่วนนะคะ ตัวนี้นะคะ แบ่งออกเป็น4ส่วนค่ะ 1 2 3 4 นะคะ 4 ส่วนค่ะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ตัวเศษของเรานะคะ เป็น3ใช่ไหมคะ เราจะเลื่อนแถบสีฟ้าตัวนี้นะคะ ออก3ช่องนะคะ มันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เราจะเห็นไหมคะว่าสีเหลืองตรงข้างบนจะมากกว่าตรงข้างล่างนะคะ แสดงว่าเศษ3ส่วน4นะคะ มากกว่า1ส่วน2นั่นเองค่ะ เรามาเขียนตรงนี้นะคะ 3ส่วน4มากกว่า1ส่วน2ใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสุ่มหยิบอีกรอบค่ะ แล้วก็เอาออกก่อนนะคะ กลับไปที่เดิมก่อน เอาตัวนี้ออก
เราจะสุ่มหยิบอีกรอบนะคะ ครั้งนี้เราสุ่มหยิบได้หมายเลข4ค่ะ ตัวเศษหมายเลข4นะคะ สุ่มหยิบตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนเราได้หมายเลข8นะคะ แล้วก็มาใส่ในช่องของตัวส่วนเลยค่ะ แล้วเราจะเลือกบาร์ที่มันแบ่งออกเป็น8ส่วนนะคะ 8ส่วน ตัวนี้นะคะ แบ่งออกเป็น8ส่วนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แบ่งออกเป็น8ส่วนเท่าๆกันค่ะ เราจะมาใส่ในช่องตัวนี้เลยนะคะ และทีนี้นะคะ เราจะเลื่อนแถบสีฟ้านะคะ ให้มันเห็นแถบสีเหลืองนะคะ สีช่องค่ะ แล้วก็นับเลยนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ล็อกไว้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่า สีเหลืองมันเท่ากันใช่ไหมคะ แถบสีมันตรงกันใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ว่าเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ1ส่วน2ค่ะ จะลบเขียนให้เลยนะคะ เศษ4ส่วน8นะคะ เท่ากับเศษ1ส่วน2ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสุ่มหยิบให้เพื่อนๆดูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เริ่มใหม่ค่ะ เอาแถบสีฟ้ากลับไปที่เดิมนะคะ แล้วก็เอาบาร์ตัวนี้ออกมาค่ะ สุ่มหยิบครั้งสุดท้ายค่ะ สุ่มหยิบตัวเศษ เราได้หมายเลข1นะคะ ใส่ในช่องของตัวเศษเลยค่ะ ต่อไปค่ะ สุ่มหยิบตัวส่วนนะคะ เราได้หมายเลข5นะคะ ใส่ในช่องของตัวส่วนเลย เราสังเกตว่า ส่วนของเราก็คือ5ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเลือกบาร์ที่แบ่งออกเป็น5ส่วนนะคะ นี่นะคะ แบ่งออกเป็น 5 ส่วนค่ะ 1 2 3 4 5 แบ่งออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันนะคะ เราก็จะนำมาใส่ช่องตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ตัวเศษของเราเป็น 1 ใช่ไหมคะ เราจะเลื่อนแถบสีฟ้าออกนะคะ ให้เห็นเป็นแถบสีเหลือง 1 ส่วนนะคะ เลื่อนเลยค่ะ 1 ส่วนแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ตัวล็อกก็ได้ แล้วทีนี้นะคะ เราสังเกตว่าแถบสีเหลืองข้างบนน้อยกว่าแถบสีเหลืองข้างล่างใช่ไหมคะ ดังนั้นแสดงว่าเศษ1ส่วน5น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าเศษ1ส่วน2มากกว่าเศษ1ส่วน5นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้สาธิตการใช้สื่อการสอนตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้อสรุปว่า ถ้าตัวเศษนะคะ น้อยกว่าครึ่งของตัวส่วน ครึ่งของตัวส่วนของ 5 ก็คือ 2.5 ใช่ไหมคะ ก็คือ 1 มันน้อยกว่า 2.5 เราจะได้ว่าเศษส่วนนั้นนะคะ จะน้อยกว่า1ส่วน2ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า เราเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าในกรณีของ 4 นะคะ 4 4ส่วน8 อย่างนี้นะคะ เราจะเห็นว่า เศษนะคะ เป็นครึ่งของตัวส่วนใช่ไหมคะ ตัวเศษเป็นครึ่งของตัวส่วน เราจะได้ว่า เศษ4ส่วน8 เท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ เศษส่วนทั้ง2ตัวนะคะ มันจะเท่ากันค่ะ แต่ถ้าเป็น3ส่วน4ใช่ไหมคะ 3ส่วน4 ครึ่งของตัวส่วนที่เป็น 4 ตัวนี้นะคะ ครึ่งของ 4 ก็คือ 2 ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ 3 มันมากกว่าครึ่งของ 4 ใช่ไหมคะ 3 มากกว่า 2 แสดงว่าเศษส่วนนี้นะคะ มากกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ ก็คือเศษ3ส่วน4 มากกว่าเศษ1ส่วน2นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆหรือคนที่สนใจนะคะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีอีกหลายวิธีนะคะ ที่ช่วยในการเปรียบเทียบเศษส่วนได้อย่างง่ายๆนะคะ ก็อยากให้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ